สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบังแจ็คตอบปมอัจฉริยะล่าสุดทีมข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ติดต่อไปยังบังแจ็คเปิดเผยถึงกระแสข่าวว่าจะมีแพแตกและมีคนดังถอนตัวออกจากคดีแตงโมว่าแพแตกอะไรไม่รู้เรื่องไม่เคยโพสต์ข้อความลักษณะนั้นเลยส่วนเรื่องคนดังที่ถอนตัวจากการช่วยเหลือคดีแตงโมก็คงเป็นอัจฉริยะเนื่องจากบังแจ็คเคยบอกแม่แตงโมแล้วว่าอัจฉริยะมีหลักฐานไม่เพียงพอที่จะสู้ว่าเป็นการฆาตกรรมจึงไม่แปลกถ้าจะถอนตัวออกไปนอกจากนี้บังแจ็คยังบอกอีกว่าเพิ่งได้คุยกับแม่แตงโมเมื่อเช้านี้เองยังยืนยันที่จะเดินหน้าต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมให้กับลูกสาวโดยจะฟ้องในคดีทำร้ายร่างกายซึ่งยืนยันมีหลักฐานชัดเจนว่าแตงโมถูกทำร้ายร่างกายยังไงรอติดตามต่อไปท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ